เต็มรถพอดี เอาไปไม่หมดจ้ะนี่ เหลือกองนี้ กองนี้ยังเอาไปไม่หมด เดี๋ยวไปอีกรอบนึง ได้อีกเที่ยวนึง โดบน้ำใหญ่เลย <laughs> จับดีๆ แล้ว ขึ้นไว้ไปขายพรุ่งนี้พี่น้องจ๋า ไว้ขายพรุ่งนี้ จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละจ้ะ ลุงหมายก็มัดรถไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะ